เอาละครับก็จบไปแล้วเมื่อกี้นะครับสองบทเพลงนะครับเมื่อดอกแคบานนะครับของไซอาสยามนะครับแล้วก็วงกางเกงนะครับทำพลือดีนะครับ เอาแล้วก็ซิงเกิลต่อไปนะครับแนะนำเข้ามานะครับของบาวีนะครับห่วงหายนะครับแล้วก็รักปักใต้นะครับรวมศิลปินอาสยามนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ท่านผู้ชมนะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้พักเบรกนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาฟังก็ได้นะครับตอนห้าโมงเย็นนะครับ แนะนำเพลงกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ ยังว่างอยู่สองเบอร์เลยนะครับตอนนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดนะครับในพื้นที่ที่มีเคเบิลไปอ่าไปถึงนะครับก็แนะนำเพลงกันเข้ามาได้นะครับ มีของพี่วัดจันผานะครับอ่าเป็นมิวสิกนะครับทำขึ้นมาเองตอนนี้ก็อยู่ก่อนแต่งนะครับเดี๋ยวได้ชมแน่นอนนะครับเบรกหน้าเดี๋ยวเปิดให้เพลงแรกเลยนะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นซิงเกิลของมาตาอารีนะครับเศร้าเลเคเรือนะครับ เอาละครับเจอกับเปิ้ลได้นะครับทุกสี่โมงเย็นนะครับของทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ผมหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับไม่ได้จัดนะครับไม่ได้ออกอากาศนะครับ มีซิงเกิลใหม่ๆนะครับโอ้โหแนะนำกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ บางทีเพลงยังไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชมรู้ก่อนผมนะครับโอ้โหเก่งมากนะครับเก่งมากที่ติดตามผลงานเพลงนะครับ เดี๋ยวซิงเกิลนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนสองบทเพลงนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันต่อนะครับว่าท่านผู้ชมจะแนะนำเพลงอะไรกันเข้ามานะครับก็ไปชมเพลงกันเลยดีกว่านะครับ